สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc กันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับอย่างเช่นเคยนะครับเราจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับเป็นการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้นะครับผมก็จะสอนในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับผมได้รับการชำระเงินเข้ามา สองร้อย บาทเมื่อ หนึ่ง ชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะว่าผมลองกดถอนเงินไป แล้วก็เงินเข้าไวมากทุกคนนะประมาณ สอง นาทีเงินเข้ามาเลยนะครับ ก็นะครับผมนะแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Go Daily สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปรับชมในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ เมื่อคุณกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ระบบก็จะพามาที่หน้าของ Google Play Store นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มาอ่านรายละเอียดก่อนได้นะครับ ว่าแอปนี้เกี่ยวกับอะไรก็กดที่เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ แอปนี้เกี่ยวกับแอปอ่านข่าวหารายได้เข้า Wallet นะครับ Go Daily นำเสนอข่าวสดทุกวันอ่านข่าวไปหาเงินไป อ่านข่าวไปหาเงินไปนะครับ ขออภัยนะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะหาเงิน แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะอ่านข่าวสดใหม่ทุกวันนะครับ เมื่อเราอ่านข่าวไปแล้วก็สร้างรายได้ไปได้ด้วยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งนะที่จะทำให้เรานั้นอ่านข่าวไปใช้เวลาในการอ่านข่าวไปแล้วก็ได้รับเงินไปด้วยนั่นเองนะครับ ระหว่างที่เราทำงานเสร็จเราก็อยากเสพสื่อเกี่ยวกับเรื่องที่เราชอบอย่างเช่นเรื่องกีฬาเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องดาราพวกนี้นะครับ เราก็อ่านไปแล้วก็ได้รับรายได้ไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากในส่วนนี้นะครับ ก็นะครับเราก็ไปดาวน์โหลดเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าเรานั้นนะครับใช้ในส่วนของสมาร์ทโฟนอะไรนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถที่จะเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็น Android เวอร์ชันที่ ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าถ้าเวอร์ชันต่ำกว่านี้ไม่สามารถที่จะเล่นแอปนี้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดคำว่าเปิดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดแล้วให้เรามาที่เมนูตรงนี้นะครับ อ่า กดตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็มาที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ การที่เราจะเข้าสู่ระบบมันก็เหมือนกับการที่เราสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งเมนูการเข้าสู่ระบบกับเมนูสมัครสมาชิกมันเป็นเมนูอันเดียวกันนะครับ เราเลือกเลยว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านเมนูไหนนะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อ Google หรือ Gmail นั่นเองนะครับ แล้วก็สองก็คือ ไลน์ นะครับ สามก็คือ Facebook นะครับ ฉะนั้นเราก็ตรวจสอบเลยว่าเรานะครับจะเลือกเข้าสู่ระบบผ่านช่องทางไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็เลือกเป็นในส่วนของ Facebook นั่นเองครับผมนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้าบัญชีนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็มันมาอยู่ตรงนี้แหละนะ ถ้าเราเข้าสู่ระบบมันก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะแล้วก็มาที่หน้าของภารกิจนะครับ ภารกิจมันจะมีภารกิจของการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับ เราก็ใส่รหัสเชิญเพื่อนที่เป็นคำว่าภารกิจสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับสำหรับของผมก็คือมันไม่มีแล้วเพราะว่าผมนั้นนะครับได้ทำการใส่แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นการล็อกอินรายวันเนาะผมได้ล็อกอินแล้ว ผมก็ได้รับมาอยู่ที่ แปดพัน เหรียญด้วยกันนะครับ เหรียญที่เราได้รับมานี้ก็จะนำไปแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองทุกคนนะ ซึ่งถ้าเราอยากได้เหรียญเพิ่ม เราก็แค่กดดูวิดีโอ แล้วก็ได้รับมาเพิ่มอยู่ที่ สามพัน เหรียญนั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็กดกากบาทปิดไปนะครับ หลังจากที่คุณใส่รหัสเชิญแล้ว คุณจะได้รับเหรียญเพิ่มก็ประมาณ ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับ ห้าหมื่น เหรียญก็ประมาณกี่บาทผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สิบแปด ล้านเหรียญ ห้าแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ จุดห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะผมนะ ผมคิดว่า ห้าหมื่น เหรียญก็น่าจะเท่ากับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บาทนั่นเองทุกคนนะ ก็วิธีการที่เราจะอ่านข่าวก็มาที่คำว่าตรงนี้นะ เมนูที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นกระดาษนะ เรากดเข้าไป ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข่าวแนะนำนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าแนะนำเนาะ จะมีข่าวที่เขาแนะนำให้เรามาอ่านมาดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นข่าวบันเทิงนะครับ มันจะมีเมนูข้างบนนะ แล้วก็ข่าวบันเทิงก็จะมีเกี่ยวกับข่าวสารเกี่ยวกับการบันเทิงนะครับ เราก็มาดูได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับสังคมนะครับ อ่า นี่เกี่ยวกับสังคมเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับกีฬานะครับ อันนี้เกี่ยวกับกีฬานะครับ ผมนะก็จะมีกีฬา แล้วก็เกี่ยวกับดวง อ่า ใครที่ อ่า เกี่ยวกับดวงนะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับดวงก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอาหาร ใครที่สนใจเกี่ยวกับเมนูอาหารก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ อ่า อันนี้เศรษฐกิจตอนนี้เป็นไงบ้างก็มาดูที่ตรงนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับยานยนต์นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า ผมบอกเลยว่าเต็มรูปแบบเลยทุกคนนะ แล้วก็เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ โอ้ มีต่างประเทศด้วยทุกคนนะ เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับดิจิทัลนะครับ อ่า อันนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ อ่า เราก็มาอ่านได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเกม อ่า มีเกมด้วยทุกคน อ่า มีเกมด้วย แล้วก็มาอ่านด้วยว่ามันมีเกมเกี่ยวกับเกมอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อ่า มีเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ อ่า อันนี้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ อ่า อันนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ใครที่เป็นสายการท่องเที่ยวก็มาอ่านได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ตรงนี้นะ การศึกษาก็มีนะเรามาอ่านด้วยนะอาชีวะโอบนสามพลังเนาะเกี่ยวกับการเมืองนะอ่านักเขียนเจ้าของผลงานวิธีสังหารสามีตัดสินใจอ่าเกี่ยวกับการเมืองนะครับแล้วก็เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับฟุตบอลก็คือกีฬาแหละเนาะเขาก็แยกมาเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้นะโอเคทุกคนนะครับแล้วก็ประมาณนี้ในส่วนของหมวดหมู่ของการอ่านข่าวนะครับอ่าเรามาอ่านข่าวตัวอย่างการอ่านเกี่ยวกับอาหารดีกว่าเนาะผมเปิดอ่านข่าวเกี่ยวกับวิธีเลือกซื้อผักอย่างมืออาชีพเลือกผักสดปลอดภัยพวงเมนูจากผักแน่ๆกดเข้าไปเลยนะครับในนี้ก็จะมีข่าวนะครับซึ่งข่าวนี้นะครับอ่าถ้ามันเด้งแบบนี้คือเป็นเกี่ยวกับโฆษณาของ Lazada แล้วก็กดปิดไปได้นะครับเกี่ยวกับอันนี้ก็คือเราก็มาอ่านข่าวได้นะข่าวนี้เมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนสองห้าหกห้านะครับจากเว็บไซต์ของกาปกนะเราก็อ่านได้ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกนะวิธีเลือกผักคะน้าต่างๆนะครับแล้วก็สูตรต่างๆแล้วก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนนะเราแค่อ่านไป ตรงนี้ที่เป็นหีบของขวัญนะกดเข้าไปเลยทุกคนนะเราได้รับคะแนนไปอันนี้แหละนะที่ผมบอกว่าอ่านข่าวไปสามารถสร้างรายได้ได้นะเพราะว่าการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ก็คือว่าเราอ่านข่าวไปแล้วก็จะได้รับคะแนนไปนะครับคะแนนตรงนี้เราก็จะนำไปแลกเป็นเงินนะครับตรงนี้นะโอเคนะแล้วก็เลื่อนต่อนะครับพอเราเลื่อนไปมันก็จะจับเวลาต่อเห็นไหมทุกคนนะมันเดินอยู่นะอ่าพอเรายิ่งอ่านเยอะๆนะมันก็จะจับเวลาค่อยๆน้อยลงค่อยๆน้อยลงนั่นเองทุกคนนะตรงนั้นก็อ่าไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าอ่าเขาจำกัดในการอ่านต่อวันด้วยนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ข่าวเกี่ยวกับ บทความเนาะเกี่ยวกับผักผลไม้เนาะเราก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็คือเกี่ยวกับการดูวิดีโออ่าใครที่เป็นสายดูวิดีโอไม่อยากอ่านข่าวแต่อยากดูอย่างเดียวก็มาดูได้มันจะมีหมวดหมู่เหมือนกันเลยเนาะจะมีหมวดหมู่ข่าวกีฬา ท่องเที่ยวนะบันเทิงแล้วก็งานฝีมือแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็เกมนะอ่าก็มีแค่นี้เองนะแล้วก็มาอ่านแล้วก็มาดูแล้วก็มาดูได้นะครับตรงนี้นะโอเคนะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นนะอ่าจะมีคลิปสั้นด้วยเหมือนกับ TikTok เหมือนกับ YouTube เลยมันจะมีคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นด้วยนะครับ อ่านะครับตรงคลิปสั้นตรงนี้มันก็จะมีเมนูภารกิจให้เราทำด้วยก็คือตรงนี้นะเมนูตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินละเมื่อเรามียอดเงินแล้วเมื่อเรามีเหรียญแล้วใช่ไหมมีคะแนนแล้วเราก็มาถอนเงินได้ก็มาที่หน้าของภารกิจแล้วก็ มาที่ตรงนี้นะที่เป็นลูกศรตรงนี้หรือจะกดที่คำว่าเชิญก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ค่อยกดคำว่าถอนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นเมนูการถอนเงินนะครับอ่าอันนี้ก็ผมของผมก็จะมีสองร้อยบาทห้าร้อยบาทหนึ่งร้อย หนึ่งพันบาทเนาะสูงมากเลยนะก็ใครที่สามารถถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทห้าร้อยบาทก็อาจจะเป็นค่าน้ำมันของเราต่อเดือนก็ได้หรือจะเป็นค่าเน็ตของเราเอาไว้เติมเน็ตก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมที่ดีเช่นกันนะครับอันนี้คือประวัติการแลกรับเงินของเราเนาะมันไม่เสียหายทุกคนนะแค่เรามาอ่านข่าวเพราะว่า ทุกๆวันเราก็อ่านข่าวอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็อ่านข่าวไปแล้วก็สามารถทำเงินได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะนำรายได้ส่วนนั้นมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นกันแต่ว่าคุณต้องมีบัญชีของ True Money Wallet ด้วยนะครับก็คือบัญชีอันนี้นะเพื่อที่ว่าจะเอาไว้ในการถอนเงินแล้วก็รับเงินเข้ามาเมื่อคุณได้ถอนเงินแล้วก็เงินเข้าในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet แล้วคุณสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับถ้าเราจะโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารเราก็กดคำว่าโอนเงินไปนะครับแล้วก็เราก็เลือกตรงนี้นะเลือกไปให้เป็นบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับอ่าแค่นี้เองทุกคนนะเราก็เลือกธนาคารไปทางที่เราจะโอนเงินไปนะครับก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรกรุงไทยอ่า ที เอ็ม บี นะครับมีเยอะแยะมากมายดังนี้เลยนะครับตรงนี้นะสมมติว่าผมเลือกที่เป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยผมก็แค่ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็ใส่ยอดเงินไปแล้วก็ติ๊กถูกไปเนาะจะมีค่าธรรมเนียมประมาณยี่สิบบาทสำหรับคนที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ